มาแล้วยังไงวันนี้ก็ต้องขอบคุณเหมังกรก่อนนะคะจากช่องไฮแจ็คเหมังกร Channel เราเป็นว่าแยกย้าย
ให้แจ็คเหมังกร ครับแยกไปละอาม
โอเคแยก bye bye
เช็คบิลให้ด้วยนะ
อ้าว
เช็คบิลให้ด้วย
อ้าว
บ๊ายบายพี่กลับก่อนแล้วอิ่มแล้วบ๊ายบายจ้ะ
อ้าว สรุปกูจ่ายงงมาก ไฮแจ็ค สวัสดีค่ะ ทุกคนโหวันนี้อามี่ก็ต้องตื่นแต่เช้านะคะไปทำบุญมาแล้วก็วันนี้มีทีเด็ดเลยจ้ามื้อเที่ยงของเรานะคะวันนี้พาไปดู ผัดไทยโบราณแต่ทำด้วยเตาถ่านเขาบอกว่าผัดไทยเจ้านี้คือแบบว่าผัดไทยโบราณจริงๆเพราะว่าเป็นผัดไทยเตาถ่านวันนี้มากับนี่เลยเหมมังกรนะคะพลขับวันนี้รับหน้าที่เป็นโชเฟอร์ให้ด้วยแล้วก็พามากินแบบ
เจ๊อ้วนเจ๊อ้วน
โอ้รส เอาเป็นว่าเดี๋ยวเรา
เขาบอกไม่ใช่โบราณธรรมดาคือโคตรโบราณ
คนโบราณเลยเหรอ
ใช่โคตรโบราณเลยแล้วก็ร้านก็จัดแบบฟิวชั่นคือไม่ได้โบราณตามแบบว่าตามชื่อนะ คือฟิวชั่น
อ๋อสมัยใหม่
ใช่แล้ว
โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าที่ร้านเขาจะใหม่ยังไงอยู่ที่ซอยอะไร
พี่พอ
วิภาวดี42ค่ะไปเลยจ้า อุ้ยสวัสดีค่ะพี่ต่ายใช่ไหมคะนี่
ค่ะ สวัสดีค่ะ
พี่ต่ายร้านเปิดกี่โมงคะนี่
9:30ค่ะ
ตั้งแต่ 9:30 เลยแล้วปิดกี่โมงคะ
ใช่ ปิด6:30ค่ะ
6:30เอาได้ข่าวแบบว่าได้ยินแว่วๆมาว่าถ้ามีจัดเลี้ยงมีวันเกิดสามารถต่อเวลาได้อีกหรอ
โอ้ยินดีค่ะมาคุยกันได้เลย
สามารถเข้าไปที่เพจหรือว่าโทรได้อ่ะดีกว่าอามขึ้นเพจให้ข้างๆพี่ต่ายคะตรงนี้มีกี่โซนบ้างอะไรยังไง
มีสองโซนนะคะถ้าเกิดตามมานะคะ
มี2 โซน
อันนี้ก็จะเป็นโซนสวนที่เป็น outdoor นะคะ จะมีแบบว่า
อุ๊ยปังมากทุกคน
ชิล ชิลนะคะนั่งกินผัดไทยหรือว่าจะมี ขนมหวานขนมไทย นะคะแล้วก็อีกโซนก็จะเป็นห้อง
ด้านในอ๋อนี่ห้องแอร์เหรอคะ
ค่ะ
แล้วก็มีเพลงด้วย
ตอนเที่ยงนี่นั่งสบายๆเลยค่ะแอร์เย็น
อุ้ยเย็นฉ่ำมากแล้วก็
มันมีความ
มีดนตรี
ดีค่ะ
โอ้ยมี2ชั้นเหรอคะคุณพี่
ใช่ค่ะอนาคตข้างหน้าก็จะอาจจะมีกลางคืนมี
อ๋อปัง
ปาร์ตี้รับจัดเลี้ยง
ปังมากแต่ถ้าสำหรับอาร์มี่เลยขอโซนข้างนอกนะครับเพราะว่าชอบแบบว่าบ้านๆธรรมชาติธรรมชาติคุณพี่ เอาเป็นว่าวันนี้คุณพี่มีเมนูแบบแนะนำเด็ดใช่ไหมหนูฝากคุณพี่เข้าครัวไปบอกพ่อครัวให้จัดให้หนูเลยนะคะ
โอเคค่ะ
อ่ะโอเคค่ะไปเลยเลยจ้าทุกคน อันนี้เป็นเมนูอะไรคะนี่
ผัดไทยทะเลครับผม
ผัดไทยทะเลอันนี้จานเท่าไหร่คะ
จานละ120ครับผม
120 บาทว้าว ทั้งหมึกทั้งกุ้ง จางปังมากตัวใหญ่มาก120 บาทถูกมากโอเคค่ะเสิร์ฟเลยค่ะแล้วนี่เท่าไหร่คะนี่500 500ไม่รวมห้องใช่ไหม ปังถ้าใครอยากมาเจอก็ตามมาเลยค่ะ เราเลือกมุมที่เราต้องการแล้วค่ะเพราะว่าเราเป็นบ้านเราก็ต้องนั่งอยู่แบบโซนนี้เลยน้ำพุ ปังมาก เป็นสถานที่ที่แบบว่าไม่กล้านั่งมาก หวี หวีมาแล้วจ้าอันนี้เป็นอะไรคะนี่ ตัวนี้เป็นที่บอกว่าเป็นเส้นขนมจีนใช่ไหมอุ้ยทำไมเป็นสีชมพูอ่ะ นี่ผัดไทยที่เมื่อกี้ที่เราดูกันไปนะคะทุกคน ปังจริง นี่ช้อนส้อมเขาก็มีถุงพลาสติกนะคะแบบว่าห่อหุ้มอย่างดีนะคะแล้วก็นี่ อันนี้ที่เขาแบบว่า present เลยดูสิถุงพลาสติกห่อหุ้มหมดนะคะแบบว่าเพื่อความสะอาดเพื่อความปังนะคะ แต่ว่าเราอยากจะกินจริงๆโอ้ เดี๋ยวเราลองชิมดีกว่าเนาะ อุ้ยหิวมากกินก่อนดีกว่า
โอ้โห ไม่ชวน ไม่ชวน
<laughs> มายังไงมาไงเนี่ย
มาตามกลิ่น
เวอร์เป็นหมาเหรอ
ไม่ใช่กลิ่นอาหารนะ
สวัสดีก่อนสวัสดีไฮแจ็คเหมังกรด้วยค่ะนี่ช่องไฮแจ็ค
สวัสดีครับ ไฮแจ็คเหมังกร
Channel ทางนี้เลยข้างๆกดติดตามให้ด้วย
ครับ ครับ
อ่ะ
อันนี้ต้องบอกเลยไม่ได้มากลิ่นตามอาหารนะเพราะกลิ่นอาหารหอมมาตามกลิ่นอาร์มี่
เวอร์เวอร์เวอร์
เพราะอาร์มี่ไม่ได้อาบน้ำไง
เวอร์เขารู้หมดแล้วเขารู้หมดแล้วว่ามาด้วยกัน
อ้าวเหรอ
ตอนนี้เขารู้ว่าติดตัวติดกันเขาจนเขาเป็นคนแซวแล้วนะว่า ฉันเป็นอะไรกับไฮแจ็คหรือเปล่า
เดี๋ยวก่อน วงการบันเทิงอะเนอะ
นี่มีคนถามมาว่ามีคนถามจริงๆอันนี้ไม่ได้พูดเล่นเลย เป็นอะไรกันทำไมช่วงนี้ตัวติดกันฉันต้องดูแลลุงเพราะว่าลุงเขาเป็นในนี่ป่วย
ไม่ กายภาพบำบัดไง
กำลังจะเป็นผู้ติดเตียงก็เลยแบบต้องมาให้กำลังใจจะได้แบบว่า
เร็ว เร็ว
ไม่นอนติดเตียงนะคะ
แล้วทำไมเนี่ยยังไง
นี่เดี๋ยวก่อนความปังคือตรงนี้สีชมพูคือ
คือเขารู้ไงว่าเป็นสาวกของแบ็คพิงค์
เส้นอะไรอ่ะ เวอร์ให้ฉันเต้นแบบเพลงป่ะ เย่เย่แล้วก็นะเปอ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  ดอกคือแบบว่าแบ็คพิงคืออะไรไม่ได้เข้ากับอามี่บ้างเพราะอามี่ไม่ได้ไปเกาหลี
ไม่ได้มาเกาหลีอ่ะ
ไม่พูดแล้วน่าอร่อยมากเลยพี่แจ๊ค นี่อุ้ย
โอ้ยน่าทานมากแล้วน่ารับประทานมากอ๋อมีคอนดอมด้วยเขาเรียกว่าคอนดอม
เขามีใส่อย่างนี้ด้วยนะ ใช่เพราะว่าเขาบอกว่าตอนนี้อยู่ในช่วงแบบว่าโควิดเขากลัวลูกค้าบางคนที่แบบ
เออ ใช่ ลดการสัมผัสไง
ใช่แล้วลูกค้าบางคนเขาบางคนนะก็มีแบบว่า อุ้ย
อย่างนี้ทางร้านเขาไม่กลัวอาร์มี่เหรอ
ฉันเป็นโควิดเหรอฉันเป็นเชื้อโรค
<laughs> ไม่เป็นโค
โคนะแก
<laughs>
แต่ว่าจริงๆที่เนี่ยเขาบอกไม่ต้องปรุงเพราะน้ำผัดไทยเขาอร่อย
เขาเรียกว่าน้ำซอสใช่ป่ะซอสผัดไทย
น้ำซอสผัดไทย
อืม โอ้ยสีสันคือบอกว่าอันนี้ต้องบอกเลยนะว่าเขาไม่ได้โบราณธรรมดาเป็นผัดไทยโคตรโบราณเตาถ่านนะครับเจ๊อ้วนนะครับก็คือ
โคตรโบราณใช่
เจ๊อ้วนไม่ได้นั่งอยู่นะอันนี้อาร์มี่นะครับไม่ใช่เจ๊อ้วนนะครับ
เจไม่อ้วนในเจอวบ
เจ๊อ้วน มาดูอันนี้อุ้ย
แกล้งวินเล่นไปกันแล้วเพราะว่าจริงๆแล้วที่เนี่ยเขาบอกไม่ต้องปรุงเพราะน้ำซอสเขาอร่อย
นี่ขนาด เครื่องปรุงเหรอเนี่ย
อร่อยมากครับพี่
ใช่แต่
เขาเรียกว่าซอสอะไรนะซอสผัดไทยฮะ
เป็นซอสสูตรโบราณครับใช้เตาถ่านเคี่ยว
คุณบอลองเขา มองกล้องค่ะอย่ามองฉัน
แล้ว ทำไมต้องโคตรโบราณอ่ะ
มองกล้องค่ะไม่ต้องมองฉันฉันสวยใช่ไหม
เห็นสวยก็เลยมอง
ว้า
เห็นสวยก็เลยมองทำไมโกหกเก่ง
ฟัง
จากการเคี่ยวด้วยเตาถ่าน
อ่ะ
นานๆมันก็เลยแบบรสชาติจะเข้มข้นครับ
อ่ะอีพี่เหมนี่ก็คือแบบส่องคนนู้นเลยคือปล่อยให้กูแบบถือให้ไม่ต้องกินเลย
อ๋อ เออสองเลย เออ คำขนาดนี้เลยเหรอโอ้โหย สุดยอดอ่ะเออเออ โอ้โห เป็นไงบ้างอันนี้ไม่ได้ปรุงนะปรุงไปยังโอ้ไม่ได้ปรุงไม่ได้ปรุงแล้วเป็นไงบ้าง
อร่อย
อร่อยฮะ
เดี๋ยวเขาก็ว่า อียามไปร้านไหนเขาอร่อยหมดเฮ้ยแต่มันอร่อยจริงเพราะว่าร้านที่เราไปแต่ละร้านเราก็แบบเลือกสรรแล้วว่า รสชาติต้องดีถ้าไม่ดีเราจะมาทำไมใช่ไหม
อันนี้คือผัดไทยเส้นจันทร์ใช่ป่ะ
อืม
แต่ที่กินคือดวงพระจันทร์ใช่ป่ะ
ไปอังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์
เออ คือหน้าอาร์มี่คือพระจันทร์
ฉันว่ามันต้องปรุง
ไม่ต้องปรุงใช่ป่ะถามจริง อ่ะถ้าเกิดคนชอบหวานแบบอาร์มี่อ่ะ
เนี่ย
อันนี้คือความเครื่องปรุง
ใช่
โอ้โหความพริก
อันนี้ว่าเติมพริกอย่างเดียว
เติมพริกใช่ไหม
เพราะว่าในตัวของซอสผัดไทยที่เนี่ย
อืม
มันมีความหวานกลมกล่อมอยู่แล้วแล้วก็เปรี้ยวแต่ไม่ใช่เปรี้ยวแบบไม่ใช่เปรี้ยวมะนาวไม่ใช่เปรี้ยวน้ำส้มสายชูนะมันเปรี้ยวเป็นเปรี้ยวมะขามเปียก
อืม อ๋อ อ๋อโบราณจริง
ความปังคือดู
กุ้ง โอ้ยกุ้งตัวใหญ่มาก
ใหญ่กว่าจมูกฉันอีก
อืม
เนื้อเด้ง
เด้งฮะ
อร่อยอ่ะ
อันนี้อีกเมนูหนึ่ง
แบ็คพิงแบ็คพิง เมนูแบ็คพิง รสชาติอันเนี้ยกว่าแล้วก็น้ำซอสคนละรสเลยอ่ะ
คนละรสกับผัดไทยเมื่อกี้
ใช่แสดงว่า แต่ละอย่างของเขาจะไม่เหมือนกันทุกคน
อ๋อแต่ว่าต้องเวียนเวียนกันทานเนอะ ทุกเมนูคือแบบต่างกัน
เดี๋ยวให้พี่เอกมาชิม
อือฮึ
เฮ้ยทุกคนเดี๋ยวให้พี่เอกมาชิมบ้าง
จริงแล้วเราก็ไม่ได้แบบสาวกแบ็คพิงอะไรขนาดนั้นเนาะ
แหมเห็นอยู่บ้านเต้นอยู่เฮ้ยเย่เย่เย
ก็ฝึก่บ้างอะไรบ้างเพราะว่า
รปภปภปภ
คือคนเรา มันต้องเข้าสังคมอะเนาะ
เหรอ
คือถ้าเกิดแบบเราจะไปแบบ ลำเพลินตลอดเวลาก็ไม่ได้อะไรเงี้ย
เฮ้ยลำเพลินไม่ไปนะ
ไปบ้างอะไรบ้างแล้วแบบ middle the way อันนี้นะคือเน้นเฮ้ยต้องใส่เส้นด้วยดิเนอะ
นี่ เต้นนิดนึงแต่ว่าให้เน้นนี่ขอชี้ก่อนนี่ให้ความฉ่ำของน้ำดู
เออ
นั่นแหละเส้นตรงนั้นแหละ
โอเค ดีทั้งเส้นแล้วก็เมื่อกี้ตักกากหมูเพราะว่าชอบกากหมู อืม
ใช่ไหมน้ำฉ่ำ
อ่า หอม
น้ำฉ่ำไหม มันมีความฉ่ำแบบว่ารสชาติแบบนี่ลองตักอันนี้นี่ วับออกไปเลยนั่นแหละนั่นแหละ
ไม่ชอบความนุ่มของเส้นอ่ะ ขอ
แต่ผมชอบน้ำ ปลาหมึกกรอบมาก
หมึกอะไรทำไมมันใหญ่ขนาดเนี้ยออกโตปัสเหรอ
อันนี้เป็นห มึกไซส์ใหญ่แต่ว่าเขาคงความสดมันถึงกรอบหลายอย่างของเขาเนี่ย
อืม
น้ำน่าจะคนละรสชาติ
อืม
คือ อยากให้สั่งทุกแบบหลายๆอย่างมาลองชิม
แล้วเมนูหนึ่งไม่แพงนะเริ่มต้น70 บาท80 บาท120 บาทนั่นเอง
คือเนี่ย120 บาทก็จะได้กุ้งแบบดูสิ
ตัวบะเอกอ่ะ
นี่
อืม
ลองเขี่ยกุ้งอันนี้ให้ออกดิดูสิเพราะว่า เนี่ยทุกคนดูใหญ่กว่าช้อนอีกใหญ่
คุณผู้ชม คือกุ้งแบบ 6-7 ตัวโลอ่ะ
อืม
นี่หัวใหญ่มากใครที่นัดเดทครั้งแรกนะครับแล้วคิดจะบอกว่าเออเดทครั้งแรกจะเป็นก๋วยเตี๋ยวไม่ได้จะเป็นแบบว่าบุฟเฟ่ไม่ได้
ผัดไทยก็ไม่ได้ด้วยนะ
อะไรอย่างเงี้ย
ฉันไม่ชอบนะ
แต่มาที่นี่ได้นะห้องแอร์นะโรแมนติกบอกรักกันได้นะ
คือกินข้างในก็ต้องกินแบบว่าใช่มาเขามีเมนูหลายเมนูด้วย
บอกรักกันได้ที่นี่
ใช่แบบมี
โรแมนติกนะจะได้จำได้
feel ฟังเพลง
feel รักเอ่ย
อ๋อเหรอรักเอ่ยเตยหอมนะ
อืม อืมฮึ
เอาเป็นว่าวันนี้คือบอกเลยว่าผ่านจริงทั้ง อันนี้เขาเรียกว่า
ผัดไทยขนมจีนเส้นขนมจีน
ผัดไทยเส้นขนมจีนแล้วก็ผัดไทยอันนี้สูตรโบราณของเจ๊อ้วนเตาถ่านเลยเขามีสาขาแรกอยู่นี่ใช่ไหม
อยู่ที่ถนนสงประภาแถวถนนสงประภาอันนี้เป็นสาขาที่สอง
ส่งมาพานี่อยู่ตรงไหนอะดอนเมืองเหรออ๋อดอนเมืองใช่อ่ะโอเคยังไงถ้าทุกคนอยากจะรู้ว่าเจ๊อ้วนเตาถ่านเขาอร่อยเด็ดจริงหรือเปล่าก็เข้าไปที่เพจของเจ๊อ้วนได้เลยเดี๋ยวอามี่จะขึ้นให้นะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่ง
อยู่แถวดอนเมืองใช่
search หาใน Google Map แล้วก็ใน
อืม
Google ได้เลยว่าเจ๊อ้วน ผัดไทยเตาถ่านโบราณ
ใช่สาขาหนึ่งและสองใช่
มันขึ้นอยู่แล้วเนาะ ถ้าอยากจะแบบว่าได้บรรยากาศแบบฟิวชั่น
อืม
แบบใหม่ยุคใหม่ นั่งสบายข้างนอกก็เป็นธรรมชาติข้างในก็นี่ห้องแอร์มีเพลงฟังนะคะทุกคนก็สามารถมาที่นี่ได้เลยที่บึ้ง
มาไม่บอกเลย
วิภาวดี
42แยก4นะครับก็จะเห็นป้ายเลยเข้ามาแยก4ปุ๊บก็จะเห็นป้ายเลยผัดไทยเตาถ่านเจ๊อ้วนนะครับผัดไทยโคตรโบราณ
เอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณพี่แจ็คด้วยที่พามากินของอร่อยอร่อยถึงวิภาวดีเลยเดี๋ยววันนี้เรามีงานต่อเนาะ
อืม
เราเป็นว่าแยกย้าย
ครับแยกไปละอาม
โอเคแยกบ๊ายบาย
เช็คบิลให้ด้วยนะ
อ้าว
เช็คบิลให้ด้วย
อ้าว
บ๊ายบายพี่กลับก่อนแล้วอิ่มแล้วบ๊ายบายจ้ะ
อ้าว สรุปกูจ่ายงงมาก ให้แจ็คเงิน ตัง อะไรวะกูจ่ายอ่ะงงมากอร่อยมากค่ะผัดไทยเจ๊อ้วนสูตรโบราณเตาถ่านยั่วๆจ้า
อยากให้น้องมันสักไม่ดีก็ดีของพี่ไม่ใหญ่เท่าเขาใครของเขามันใหญ่